นางกวักถือเป็นความเชื่อโบราณของคนไทยนะครับซึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือนางกวักสายเขาอ้อที่มีพิธีกรรมปลุกเสกดีมากเลยนะครับเราเคยลงคลิปการปลุกเสกไว้แล้วปลุกเสกในถ้ำเขาอ้อนะ รุ่นนี้เป็นเนื้อโลหะเพ้นสีนะครับปลุกเสกณถ้ำฉัตรทันบรรพตเขาอ้อนะครับก็ถือเป็นนางกวักที่สุดยอดที่หนึ่งเลยนะครับของเมืองไทยองค์นี้เป็นเนื้อโลหะเพ้นสีนะครับมหาโภคทรัพย์หกห้านะครับสร้างปีหกห้าเป็นเนื้อโลหะนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นอุดมวลสารแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตไหมครับจะมีนางกวักองค์เล็กๆองค์หนึ่งนะครับมีตะกรุดสองดอกนะครับแล้วก็อุดมวลสารเต็มฐานเลยนะครับรุ่นนี้ครับไม่ใช่ใครครับที่ปลุกเสกนะครับก็คืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นั่นเองฮะสุดยอดคารวะสายเขาอ้อและพิธีกรรมนี้นะครับยังมีพระเกจิอาจารย์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อท่านห้องวัดเขาอ้อครับอาจารย์รันสิริครับอาจารย์ประสูติวัดในเตาท่านก็มาปลุกเสกนะครับและอีกมากมายครับรุ่นนี้ปลุกเสกหลายที่นะครับปลุกเสกที่วัดพระธาตุวรมหาวิหารด้วยก็คือวัดพระมหาธาตุนั่นเองคือวัดพระธาตุนครนะครับสำหรับท่านที่เคยไปเที่ยวจังหวัดนครก็ถือว่าเป็นเป็นวัดสำคัญที่สุดของนครและกันเป็นวัดดังที่สุดวัดใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ปลุกเสกในถ้ำเขาอ้อวัดเขาอ้อด้วยครับรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับสำหรับพระใหม่นะ มีการจองนะครับแล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับของร้านนะครับนี่นะครับเราเหลือแค่สององค์เท่านั้นนะครับสององค์เท่านั้นนะครับรุ่นนี้ก็ถือเป็นรุ่นที่ยอดนิยมของสายใต้เลยละกันถือเป็นนางกวักที่มีพิธีกรรมปลุกเสกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคือไม่ไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่ชัดเจนคือชัดเจนนั่นแหละแต่ว่าที่เนี่ยคือมีภาพมีคลิปวิดีโอนะครับที่ท่านสามารถจะเข้าชมได้ท่านเข้าชมได้ในช่องของเรานะครับเรามีรูปภาพตอนที่ปลุกเสกนางกวักรุ่นนี้อยู่นะครับรุ่นนี้นะครับมีทั้งพกพานะครับและก็ขนาดบูชา เรายังมีอีกหลายแบบอ่ะนี่ก็วัดสามงามนะอันนี้ก็มีองค์สุดท้ายนะครับอันนี้ราคาก็พอๆกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายพันนะครับองค์นี้นะอ่าเปิดจองก็หลักพันแล้วนะครับนะด้านล่างนะครับด้านด้านด้านล่างด้านตรงฐานเนี่ยจะเป็นหัวช้างอย่างนี้นะครับนะหัวช้างนะครับแบบนี้ อ่าบ่งบอกถึงพลังอำนาจนะครับนี่เป็นมหาอำนาจด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีนี่หมายเลขครับมีหมายเลขตรงตรงตรงฐานตรงท้ายตรงนี้ อ่ามีหมายเลขสามแปดนะครับ ชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าที่ฐานสวยงามครับอ่านี่คือหน้าองค์แม่นางกวักนะครับอาจจะต้องเอียงนิดนึง เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมทำกล้องให้นี่นี่อันนี้คือหน้าขององค์แม่นางกวักนะครับเป็นโลหะเพ้นสีปลุกเสกแล้วนะครับสำหรับสายค้าขายเนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับเป็นแม่นางกวักปู่เจ้าเขาเขียวนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะสำหรับสายค้าขายนะครับก็ สามารถที่จะเช่าบูชาได้นะครับ รุ่นนี้ก็ราคาสูงอยู่ครับนะเราเหลือแค่สององค์นะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวครับเป็นโลหะเพ้นสีรุ่นนี้มีเนื้อเรซินด้วยนะ อ่าเหลือสององค์สำหรับท่านที่อยากจะเช่าเป็นเนื้อเรซินอะไรก็ก็เช่าได้นะฮะรุ่นนี้มีแบบนางกวักอ้วนก็มีนะครับแล้วก็มีแบบพกพาเล็กๆก็มีนะครับซึ่งเราจะทำคลิป ต่อไปนะครับในคลิปต่อไปในคลิปในอนาคตอ่ะเนาะอ่าสวยงามเลยทีเดียวครับเดี๋ยวให้ท่านดูกันนี่รอบๆตัวนะครับ และก็สำหรับท่านที่สนใจกุมารทองนะครับวัดสามง่ามหรืออื่นๆนะครับตะกรุดขุนแผนอะไรเนี่ยท่านก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยนะครับนี่ครับผมมีอันนี้อันนี้ของวัดเขาอ้อครับเพิ่งมานะอันนี้น่าสนใจมากเลยครับเป็นตะกรุดนะครับอุดข้าวเหนียวดำนะครับข้าวเหนียวดำนี้ก็เป็นสูตรเขาอ้อเห็นไหมครับนี่ฮะท่านจะเห็นนะครับเป็นรูปวัดเขาอ้อเลยนะครับนี่ฮะออกวัดเขาอ้อนะครับก็เป็นตะกรุดก็มีนะครับจะเป็นประหลัดขิกก็มีค้าขายสำหรับคนที่ไม่อยากบูชานางกวักอ่ะอยากจะใช้ประหลัดขิกก็ได้ฮะหรืออยากจะใช้เป็นหุ่นพยนต์ขุนช้างเราก็มีนะอ่านี่ขุนช้างเราก็มี นี่ขุนช้างพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะฮะหรือจะเป็นพ่อท่านซุ่นเราก็มีนะครับท่านสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับนางกวักรุ่นนี้นะครับหายากแล้วนะครับหาชมยากแล้วอ่า สำหรับท่านที่สนใจนะครับมีแค่สององค์นะครับ นี่ครับสวยงามเลยทีเดียวครับจองไม่ทันก็ต้องซื้อบวกเอานะครับช่วงนี้นะครับ หรือท่านจะสนใจเป็นกุมารทองนางกวักก็ยังมีอยู่ บูชาง่ายครับนางกวักวิธีการบูชานางกวักเนี่ยเราได้ทำคลิปลงไปใน YouTube แล้วนะครับท่านสามารถจะศึกษาหาความรู้ได้จากช่องของเราเลยนะครับอันนี้ผมได้นำมารีวิวให้ท่านดูนะครับว่าเป็นเนื้อโลหะนะแล้วก็มีเนื้อเรซินด้วยอันนี้นี่ให้ดูชัดๆนะครับนี่มวลสารด้านล่างนะครับอุดมวลสารด้านล่างเป็นผงนะ อ่าโบกมวลสารเรียบร้อยนะครับเป็นตะกรุดเงินทองนะครับก็คือจะเน้นเรียกทรัพย์เลยนะครับรุ่นนี้จะเน้นเรียกทรัพย์เลยอันนี้ในความเชื่อนะครับหลายท่านเนี่ยบอกว่าเออเอาไปแล้วเนี่ยจะสำเร็จผลไหมอันนี้คืออันนี้ผมไม่ทราบแต่สำหรับท่านที่มีความเชื่อนะครับทางด้านวัตถุมงคลต่างๆนะครับอยากสนใจเช่าบูชาของแท้เนี่ยเรารับประกันสำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชานางกวักกุมารทองต่างๆนะครับก็อย่าลืมครับร้านเครื่องรางมงคลนะครับยังเปิดให้บริการอยู่นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปที่
สุดท้ายนี้นะครับ
ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคลนะครับเรายังมีวัตถุมงคลอีกมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ